มาดูอุปกรณ์การทำเล็บปลอมขายว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกก็จะเป็นปลอมนะคะ หรือที่เราเรียกว่า PVC เวลาเรา ซื้อมาก็จะเป็นถุงมาแบบนี้นะคะ ก็จะมีเบอร์ ตั้งแต่เบอร์ 0 ถึงเบอร์ 9 แล้วแต่ทรงแล้วแต่ แบบที่เราจะเลือกซื้อนะคะ ก็จะมีตั้งแต่สั้นทรงยาว ทรง ปลายแหลม ทรงคอฟฟิน ทรง อัลมอนด์ มีหลายทรง แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอา แบบไหนนะคะ แล้วก็อย่างเบอร์นะคะ เรา สามารถเอามาใส่กล่องแบบนี้เพื่อที่จะหยิบง่ายเนาะ ส่วนมากเบอร์ที่เราใช้ก็จะมี ตั้งแต่เบอร์ 1 จนถึงเบอร์ 8 นะคะ เพราะว่าเบอร์ 0 นี่จะใหญ่ไป เบอร์ 9 ก็จะเล็กไปนะคะ ทรง ปลายแหลมๆค่ะ นี่ค่ะ นี่คือทรงอัลมอนด์ นี่ค่ะในถุงเราสั่งมานะคะ ถุงก็จะแยกเบอร์มาให้เราแบบนี้ เบอร์ 0 ถึงเบอร์ 9 แยกมาให้เราแบบนี้ ก็ มาใส่กล่องแบบนี้ไว้ได้นะคะ ต่อไป ก็จะเป็นสีเจล เป็นสีเจลแล้วแต่ยี่ห้อที่เราจะเลือก ว่าเราจะใช้ยี่ห้ออะไรนะคะ ในตลาดก็จะ มีหลายแบบหลายรุ่นตั้งแต่ราคาถูกไปถึงราคาแพง แล้วก็สามารถเลือกตามกำลัง ของเรานะคะ เราจะใช้แบบไหน สีเจลแล้วก็จะมี เป็นเบสค่ะ เบส top base คือ ไอตัวที่เราทาก่อนที่จะลงสีเจล แล้วก็ตัว top คือ หลังจากทาสีเจลเสร็จแล้วเราจะใช้ตัว top ค่ะ เสร็จแล้วเป็น ตัวนี้นะคะสำหรับวาง เล็บ อันนี้เป็นฐานเล็บสำหรับวางเล็บเพื่อที่เราจะได้ทาสีหรือว่าทำลายทำอะไรง่ายๆนะคะ ตัวฐานนี้ก็จะมีหลายแบบนะคะ แบบนี้ก็มี เราซื้อมามันก็จะได้มาทั้งหมด5อันแบบนี้ นะคะ แบบนี้ก็จะมี ให้เราติดเล็บง่ายๆเนาะสะดวกในการทำ ก็จะมีเป็นกาวดินน้ำมันแบบนี้นะคะที่มันเป็นแผงมันหมดเนาะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ใน คลิปให้ ค่ะไว้สำหรับทำแบบนี้ เพื่อที่เราจะได้ติดเล็บ ทำลายทำอะไรของเราง่ายๆนะคะ เราก็จะใช้ เล็บมาวาง แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็จะเป็น เครื่องอบเล็บนะคะ เครื่องอบเล็บนี้ก็ในแต่รุ่นนะคะ เราควรจะใช้เครื่องอบที่กำลังวัตต์ 48 วัตต์ขึ้นไปนะคะ จะได้ อบแห้ง เร็วแล้วก็ แห้งได้ทั่วถึง อุปกรณ์ต่อไป ตัวนี้นะคะ ตะไบ จิ๋ว แล้วก็กาว ไว้สำหรับแถม ในชุดเล็บปลอมเราเนาะ เสร็จแล้วก็จะเป็น กาวสองหน้า นะคะกาวสองหน้าเพื่อที่จะเอาไว้ติด เล็บเนาะแบบนี้ นะคะ นี่ แล้วก็สามารถตัดครึ่งวางไว้อย่างนี้เพื่อที่จะไว้วางเล็บเวลาที่เราทำเสร็จแล้วเนาะ โอเค แบบนี้ กาวสองหน้าก็มีหลายแบบให้เราเลือกเนาะเราสามารถ ใช้ที่เป็นแบบกาวสองหน้าแบบใสๆก็ได้ค่ะแต่ว่าตัวนั้นจะแพงหน่อย แต่กาวสองหน้าเราควรจะใช้ที่มันมี รุ่นที่มันดีๆหน่อยเนาะมันจะได้ติดได้นานๆถ้ารุ่นที่ถูกๆมันก็กระดาษเราควรจะทำเอากระดาษที่แข็งหน่อยเนาะ ทำไว้แบบนี้ติด แล้วก็จะต้องมี ยังไงคะ ถุงแก้วสำหรับไว้ใส่ แบบนี้เนาะจะได้ สะดวก ดูดีเวลาเราขายนะอันนี้คือสำหรับคนที่งบน้อยนะ อย่างนี้นะคะ ใส่ไว้ คนที่มี งบเยอะหน่อยอยากจะให้มันดูดีหน่อยเราก็สามารถ ซื้อกล่องแบบนี้ได้ใส่ ได้ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้มาแล้วก็จะมาพับเป็นกล่อง นะคะ ได้ใส่เล็บได้ นะคะในกล่องแล้วก็จะมีกาวมีตะไบจิ๋วแถมเข้าไปข้างใน นะคะ อุปกรณ์ต่อไป สำหรับคนที่เพ้นเล็บเป็นเนาะ เพ้นเล็บเป็นผู้กันไว้เพ้นเล็บ ลายดอกไม้ลายการ์ตูนอะไรก็ ว่าไปที่เราทำได้ส่วนใครที่เพ้นไม่เป็นมือใหม่ก็สามารถที่จะ ทำเป็นเล็บฝังลายก็ได้เนาะฝังลายดอกไม้ฝังลาย ติดสติกเกอร์ติดอะไรติดเพชรติดมุกอะไรก็ว่าไปเนาะ มีหลายอย่างให้เราเลือกนะคะอุปกรณ์ที่จะตกแต่งเล็บนะคะเป็นพวกเพชร อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพชรพวกมุก ไว้ติด หรือไม่ก็เป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้ สติกเกอร์ก็ได้ค่ะ ไว้ติดเก๋ๆเนาะ สติกเกอร์ก็มีหลายลายให้เราเลือกตามเพจ อุปกรณ์ทำเล็บนะเราก็สามารถเลือก ติดเล็บ ไอเดียเก๋ๆได้นะคะ น่าจะหมดแล้วอุปกรณ์ทำเล็บปลอมขายก็จะ หลักๆก็จะมีประมาณแค่นี้ไซส์เล็บ นะ การเลือกไซส์เล็บเราจะมาดูคลิปต่อไปนะคะว่าเราจะเลือกไซส์เล็บ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เราจะ ใช้เบอร์ไหนบ้างนะคะใน1ชุดคลิปต่อไปเราจะมาดูกันนะคะ โอเคค่ะ